เห็นว่าไปตลาดหลักซาวมาเนาะ น้องไปซื้อซื้อหยัง
แม่น ไปซื้อน้ำตาลมา เอ่อ เฮ็ดน้ำปั่น แล้วก็ไปซื้อเครื่องสำอาง
เออ
น้ำปั่นเฮ็ดหยัง
น้ำปั่น คือได้เฮ็ดน้ำปั่นน้องขายบ่
อ๋อได้ฝึก
บ่ เฮ็ดนำเอื้อย
เฮ็ดกิน
เฮ็ดนำเอื้อย
แม่น
อยู่ในตู้นั่นบ่
คนนั้นเหรอ
แม่น
อ๋อ ได้ข่าวว่าอยากเรียน
คือว่า ขายน้ำปั่นขาย เฮ็ดน้ำปั่นขาย
น้ำปั่นแล้วก็มีนมเหนียว
นมเหนียว
แม่น แล้วก็ชาเขียวแม่น
ชาเขียว
นมเหนียว
โดย
อ๋อ อยากกินนมเหนียว
<laughs> มื้อนี้บ่ได้ขายบ่
มื้อนี้ฝนตกแล้วบ่ค่อยมีลูกค้าแล้วก็เลยบ่ได้ขายแม่น
หยุด อ๋อ โอ้ น้องก็มีอา ไอ้ เฮ็ดอาชีพเสริมก็คือขายน้ำปั่น
แม่น
อืม
แม่น
ก็คือว่าน้องไปเรียนมาก็บ่ได้ยากแม่นบ่
แม่นมัน
อืม
มันบ่ได้ยาก
สอบได้บ่
ธรรมดา
อืม
ได้หมากใด
ได้
มักสิบ
มักแปด
โอ้ เก่งอยู่ได้หมากแปด
เก่ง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 
นึกว่าได้หมาก
อันนี้มักแปดมักสิบนี่ถือว่าได้เยอะ
ได้เยอะ
อืม
บ้านเรานะเกรดสี่เกรดสาม
อืม อืม
ของเขาหนึ่งฮอต